เท่าไหร่ปี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
58
มื้อนี้ก็มาถามหวยกับพ่อประดิษฐ์เนาะค่ะ
ตัวขอหน่อยตัว
อยู่แถว
60กว่านี่ละ
78ปี
เพียปูเนาะค่ะ
ปาด
ยังบ่เฒ่าอยู่เนาะแม่
กะงวดว่างหั้นเพิ่นให้มาคักๆเนาะค่ะ 40
ปาด 78ปีบ่เจ้า อ๋อยังบ่เฒ่าเนาะ
คิวๆเนาะ งวดนี้ก็เลยมาตามต่อให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวก็
78 ปี ซ้ำคน 60 กว่า
แน่นอน
เข้าไปถามพ่อกัน
เนาะ เอาโชคหมานเพิ่นเนาะ
นำกันเนาะค่ะท่าน
อย่าลืมเด้อ
พอเนาะ
ผู้ชม จั่งใดก็กดไลค์กด
วันหน้าจ้าจ้า
ครัวเด้อผู้นั้น
แชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ
คัน คันแม่นได้เนาะเพิ่นมาหาพ่อเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเลยเนาะค่ะ
พ่อพาไปเอาเนาะ ค่ะค่ะลาแล้วค่ะ
เลขบน850
850
ครับเลขบน เลข6เลขล่างออก86
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาปากกามาเขียนหน่อย
แม่นค่ะ
หน่อย
เคยเห็นจักเที่ยบ่เคยเบิ่งจักเที่ย
เคยเห็นแต่อยู่โทรทัศ
ว่า
น์แล้ว
ฝากถือนะ
ผม เอา
พ่อบนก็บน
มันหยังล่ะ
บน850
ปากกา
บน850
ล่าง86
ล่าง86โอ้ตรงกันเลยผมเลย8668ผมมัก
บ่เอาเก่าเด้
อืม
บนพ่อบอกบน850ล่าง86เอามาใส่พ่อ
บ่ได้เพิ่น
เห็นบ่ อ๋อ
เพิ่นบ่ให้ไปเฮ็ดได้ปีงวดนี้ไปเฮ็ดมาแล้ว
ครับผม ครับ
บ่ต้องซื้อตัวเก่าเพิ่นว่า
อืม
มันบอกบ่ออกหนึ่งก็ต้องออกหนึ่งเด้เก้
จ้ะ
ถ้าบอกคนหนึ่งมันต้องออกคนหนึ่ง
ครับ
ใครอยากใครแล้วต้องออก
อืม
850กับ68
86
โอ
86
้
บน
เข้ากันกับเลขรหัสแท้
850ล่าง86บ่
86
อืม
850เล่น เล่น
ผมโทรมาหาพ่ออยู่เด้
ล่าง86 บ่
บ่
8
86
86หรือ68 86มีสมีเท่านี้แม่นบ่พอ
เท่านี้ตอนนี้
แล้วพ่อถูกเลยครับงวดที่แล้วครับผม
อืม
ถึงสองตัวเลยห้าตัวตัว
ตัวบนล่างก็เป็นหมื่นนึงพอดี
บนหนึ่งตัว
ถูกตัวใด
ถึง 4004นี่เนาะ
40 เราไปเอางวดที่แล้วได้ตัวใด
จักหน่อย
เลข
485งวดที่แล้วแม่
485
485
จังได๋คือได้40พ่อ
เอ้าเขาเจ้า85กับ40
85
อ๋อ
85 40
อ๋อ
อ๋อ
เลยซื้อไว้ ถ้า
ครับผม
มุ่นซื้อก็ตัวละแสนสองแสนเนาะมันบ่ออกมันออก40ก็เลยซื้อไว้กันไว้ซื้อ
ครับผม
อ๋อ
8558ได้มาห้าตัว
แล้วพ่อมันเฮาสิหลายบ่ครับมันเฮา
บ่ 85
ถึงแค่คุณฮอดคุณแล้ว
ป๊าด
ป๊าด 4004นี่บ่
ป๊าดถูกหลายอยู่เด้อคนถูกหลายเนาะงวดนี้เนาะ
แล้วพ่อข้อมูลไปเอาข้อมูลก่อนแม่ข้อมูลก่อนนะ
อยู่แถวบ้านก็ถูกหลาย เนาะ
ขอคมก่อนเนาะ
นี่พ่อ แล้วพ่อเพิ่นพ่อให้มานี่บ่ครับผมเนี่ย
พอมา
ครับ
นี่บ่ครับแปด
แต่ว่านักลางนี่
นั่นบ่
นักลาง
อืม
มัน
นักล่าง
850มันเป็นบนอยู่แล้วสามตัว
850
บ่
ถ้าล่างมันต้องออก86
อ๋อ
ล่าง 86
ข้างล่างต้อง86แม่นบ่
86นี่มันเป็นสองตัว
อืม
มันก็ต้องออกล่าง
อ๋อ
อ๋อ
ตำราพี่สันตำรา
อ๋อครับนี่ครับเนาะเบิ่งครับผมนี่ครับผม
อ๋อ ตำราเนาะ
แคปหน้าจอเลยครับผมนี่
86
บน850ล่าง86เนาะครับเนาะพอเป็นให้มากครับผมวันนี้ครับ
น้อยโตหยัง
ถ้าก้อนนะ
น้อยๆ
น่าเจียวหลายๆเนาะ
จะตัวเดียว
เนาะ
ออกน้ำก้นปุด
บนกับล่างแค่นั้น
หา
อืม
ตัวใดถูกมาจักงวดล่ะพ่อ
ว่าถึงแต่วังหันแล้วว่าถึงแต่ออกหาหนึ่งหันแล้ว
เมื่อกี้
บ่
สองคันหนึ่งหมดตัวเก่งมาก
ตล อด
ถูกแน่ผิดแน่ธรรมดาล่ะเนาะ
อันนี้เป็นเลขอิหยัง
เนาะเนาะ
ก็ธรรมดานั่นล่ะ
แต่เขาเข้าพรรษามานี่แต่เข้าพรรษาเด้
ครับ
อืม
ออกพรรษาผิดแต่88บ่ได้ซื้อเพิ่นค่าซื้อบ่ได้เท่านั้น
อืม โอ
อืม
้
888เห็นบ่
เท่านั้น
ขอตามทุกงวดนี้เด้อบัดนี้พ่อเด้อขอแบ่งบุญบารมีแหน่
เออเอาจั่งซั้นล่ะเรือนก็ห่างๆ
เนาะ
อืม
เสียเรือนก็ได้
ครับผม
<chuckles>
คือเรือนเจ้
ถูกเลขหลายๆเรือนคือร้างแท้ก็ว่า
แล้วแม่บ่ได้พ่อเพิ่นไปไสเบิดแล้วผมมาแต่ก่อนคือเห็นหลายอยู่
เอาใครเอาไปหาเก็บเงินไปใช้ส่งธ.ก.ส.แล้วโอ้ส่งอันก็
อ๋อ
อสม
ส่งหยังก็อสม.แล้วเนาะลูกแหม
ถูกเลขหลายคือบ่เฮ็ดเรือนใหม่เขาเจ้าสิว่าเดะ
หลายจั่งใด
แล้วพ่ออั่น
นั่น
มันเฮาก็ถูก40นำกันบ่คือถูกหลายแต่เอามาใส่40ครับผม
ถูก 40จักเขามาแต่ไส เขาสิเอามาตั้งแต่
อืม
อาจารย์ทางบ้านคำพู้นน่ะ
บ้านคำคำไชยวานบ่
บ้านคำ บ่คำนี่ใกล้นี่
บ่
อ๋อ
อืม
บ่คำล้อเรานี่บ่
อ๋อบ้านคำ
บ้านคำ
บ้านคำ
บ้านคำบ้านคำไชยวาน
นาบ้านนาบ้านคำ
นี่แม่งบ่คำบ่
นั่นล่ะ
บ่ไอ้คำนี่คำนี่
คำคำนี้ใกล้ๆเนี่ย
เออคำกับอำเภอไชยวานนั่นล่ะ
ฝากไปนี่ ก็บ่ใช่บ้านเด้อแม่นอยู่
เอออำเภอไชยวานแม่น
เออ
แม่นอยู่
ก็ถือว่าคำไชยวานคือเก่า
อ๋อครับผม
เป็นบ้านคำ
<chuckles> คำเลาะไชยวาน
แต่ว่าเขาบ่บอกเราดอก
ครับ
เขาบ่ได้
อ๋อ
อืม
เขาเป็นมีหมอเอาเลขอยู่หั้นผู้หนึ่ง
บ่
อ๋อ
เคยไปหาแกอยู่
อ๋อ
แต่ว่าบ่ผมไปบ่ถึกถ้าบ่ไปหนองบัวลำภูหนองบัวมันคือถึง
ไปหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูบ้านใดพ่อ
อืม
บ้านนาหนองทุ่ม
นาหนองทุ่ม
เออ
ใกล้บ้านนาเลิงบ่
อืมคนละอำเภออำเภอใดพ่อ
บ่รู้จัก อำเภอนากลาง
นั่นเราก็ไปทางกลางนั่น
อันนี้นาบ้านนาเลิงเด้บ้านเราไป
บ้านนาหนองทุ่มตำบลกุดดินจี
กุดดินจี่
อำเภอนากลางจังหวัดอุดรเอ๊ยจังหวัดสกล
อ๋อ เราก็ไปมาแล้วนี่
จังหวัดหนองบัวลำภู
อัน
หนองบัวลำภูเนาะพ่อเนาะ
จ้าๆรู้จักนาดินจี่เราเคยไปตะเคียนอยู่นั่นเด้
นี่ล่ะ บัดนี้ฟากนาดินจีไปจั่งเป็นนาหนองทุ่มเดะ
อืม
เราไปเอาเพิ่นสิแพงบ่ฮึ
แพงจั่งใด
ขอเพิ่นสิให้ถ่ายบ่
โอ้เพิ่นทำพิธีเอาเพิ่นทำพิธีเอา
ทำพิธีเอาเดะ
บ่
แม่กลางคืนแหม
กลางคืน
คืนเดะ
ทำพิธีเอากลางคืน
2 ทุ่มจั่งทำงานเดะ
เออ
อ๋อ2 ทุ่มมื้อเลขสิออกบ่
บ
บ่ได้ก็ได้
่
มื้อใดก็ได้
มันเป็นนำของตั่วเจ้
หือ
เป็นเต่าจั่งซี้เขาเจ้าเฮ็ดเหมือนวันจันทร์
เออ
ถ้าเงิน ตราแผ่นดินจั่งซี้เงินร.5
เงินเหรียญห้า
เขาก็เฮ็ดว
กับ
ันศุกร์วันหยังไปจั่งซั้น
เชือกผูกคอตายเนาะพ่อเนาะเชือกผูกคอตายเหรียญแหน่
อ๋อ
เหรียญก็เฮ็ดเป็นผู้เดียว
เหรียญเหรียญรห้า
อืม
อืมเพิ่นเอามาเฮ็ดเด้อ
ร.5 เงินตราแผ่นดินนั่นเป็น
อืม
ตราโล่ตำรวจนั่นน่ะ
จ้ะอ๋อ
จ้ะ
ครับ
ของจริงเดะยังเอาไปเดะของบ่จริงก็
จ้ะตาคุดตาคุดมั่ง
รู้จักอยู่ตั่วว่าจริงบ่จริงรู้จักอยู่ตั่ว
ครับผมผมเห็นครับผมเห็นจักอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวอย่างมาแล้ว
ครับพ่อเห็นแล้วครับผม ครับผม
จ้ะ
ค่ะ
พ่อเห็นแล้ว
มันจั่งแม่นเดะอันหมู่หนาๆเหนอๆอย่าเอามา
ครับ
หมู่มีผมคือเราหวีเอานี่อย่าแม่นบ่แม่น
อืม
ของเพิ่นนี่เป็นของจริงเงินก็เงินแท้
บ่
บางๆอัน
จ้ะ
อ๋อ
จริงๆบ่อยาก
อ๋อ อ๋อๆ
คันอยากรู้จักว่าบางจริงบ่จริงหงายโทรศัพท์ขึ้นเบิ่ง
อ๋อครับผมเห็น
อ๋อ
หมุนเลย
พ่อเห็นให้เบิ่งอยู่
มันสิบ่หันเลย
มันจะบ่หัน
อืม
ของจริงสิบ่หันคัน
อืม
อ๋อ
ของปลอมนี่หันพร้อมแล้วบักห่างเล่นๆๆ
อ๋อ
ครับ
เข้าใจ
ครับผม
ผู้นี้รู้จักบอกแล้ว
ซั้นเรามี
รู้จักอยู่ครับผม
แนะนำแล้ว
ซั้นเรามีเราก็ไปเพิ่นเฮ็ดให้
เออไปพุ่นเลย
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดก็ ทำพิธีเบิดกลางคืน
เชือก
ทำพิธี
พู้นแหล้วเนาะ
ผูกคอไปขอนำปู่ลานโพธิ์
กลางคืน
โอ้ย
<chuckles> เนาะ ไปหาเพิ่นบ่
เพิ่น พ่อชวนไปอยู่ผมบ่ได้ไปจักเที่ยหนองบัวลำภูกลางคืนพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ขึ้นเดะไปจั่งออก
กลางคืน
ไปบ่พ่อ
ไปออกจากบ้านแต่บ่าย 3บ่ทันมี
เจ้ามีของบ่ เอาให้หาหยังแหน่ เงิน
หาบ่มีหาหยังแล้ว เงินบ่คอ
เงินบักค้อ
เงินดวงเงินพ่อหลวงเขาเอิ้น
ครับ
อือๆ
พุดด้วง
ขุดดวงขุดดวงแต่ว่าเป็นเงินแท้เดะ
จ้ะ จ้ะแต่กี้มีอยู่เดะเดี๋ยวนี้ต้อง
ครับผม
อยู่ไสล่ะ
ไปหาอยู่เรือนญาติล่ะ
นำเพียขี้นะบ้าน
เงินห้างเงินบักค้อ
หนองแคจักบ่น้อบ่น่ะ
ยังไผเกาะ
เพียขี้
อยากเป็นนักเที่ยวนี่แม่
ขี้บ้านหนองแคนี่บ่
เออรู้จักบ่เฒ่าตีไก่
รู้จักรู้จัก
เนี่ยครับต้องรู้จัก
นั่นล่ะไปถามมึงดูว่าไผบอกว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นสิอายุยังอยู่บ่
พ่อชื่อหยังเพิ่นบอกเพิ่นพ่อชื่อหยัง
เพิ่นยังบ่เสียบ่
ไส
พ่อ
ชื่อประดิษฐ์
เออพ่อประดิษฐ์เออเห็นแต่แม่มชื่ออยู่ลืม
บ่
เออ
<laughs>
อัน
ยังโทร
ครับ
ลูกสาวเพิ่นนั่นพ่อ
อยู่เลย
ยังโทรอยู่
คีน
อือๆ
อีหลานน่ะ
เออ
ทางทางอีหลานลูกสาวกกเพิ่น
แม่ลาพู้น
ยายล้านน่ะ
ทางขึ้นโคกสูงน่ะทางอยู่ทุ่งนาน่ะ
เออๆนั่นล่ะทางพุ่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวไปถามเลา
หลานสาวนั่น
บ่
เออเตี้ยขี้ก็อยู่เลาะหนองนี่ทางตะวันตกบ้านพี่
แม่ลา อืม
อ้อมหนองมานี่ก็มีหนองอยู่นี่กินก็อยู่นั่น
อ๋อรู้จักอยู่ดอกมาส่ำบ้านเดียวกันเนาะ
นั่นล่ะบ้านหนองอยู่หนองบากบ้านบากบ่
พ่อ
จ้ะ
หนองคุยหนองเคหมู่นั่นจักเบิด
จ้ะ
อืม
พ่อก็ให้ด้วยมาพ่อเนี่ยก็ มักขึ้นบ่พ่อ 850กับ86กันบ่
เออเท่านั้นล่ะ
พ่อเรียนบ่
แต่ว่าคั่วได้ตัวนี้คั่วได้นี่
เป็นเลขอิหยังนี่พ่อ
ก็ไปกับแม่บ่พ่อเนี่ยตัวนี้เล่น
กลับไปกลับมาเออ
เลขพ่อได้มาบ่
มาเชื่อ
อ๋อ
เลขอิหยังเพิ่นเอิ้นเลขหยังพ่อ
เพิ่นเอิ้นเลขหยังซั้นบ่
แต่เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
โอ้เลขเพิ่นเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาแม่น
เฮ็ดจั่งใดเอา
เลขสูตรจั่งซี้บ่
ห่วย คอแล้วเนาะ
ขอเอาเอาหยังขอเอา
อ๋อ
ปากนี่แหล้ว
เงิน เอาเงินบ่ขอ
บ่
อ๋อเพิ่นยังบ่ไปยัง
บ่ มีคาถา
ไปเฮ็ดเอา
บ่ไปอยู่ เฮ็ดเอาแหม
บ่
เออ
ผมไม่ไปเฮ็ดเอาแม่
บ่โอ
เนี่ยเพิ่นเมื่อ้กี้ก็บ่บอกผมเพิ่นบอกไปเฮ็ดงวดที่แล้วผมมาถามเพิ่นถาม
อืม
กบกล้วยยวนกบกล้วยยวน
พ่อว่า น่ะเห็นบ่
กกล้วยเงิน
ขอกลางคืน
ออกก็ดอกทางตะวันตก
กกกล้วยนวล
อ๋อ
ทางตะวันออก
อืม
เฮ็ดเอา
อา
ไปหาเอาแม่นบ่
ขอกกกล้วยนวล
แต่เก่า
อ๋อ
เพิ่นบอก
ถือฮอด3 4ฮอด3 โตพู้น
แม่นที่คนสาม
ป๊
ผมเฮ็ดนี่
ตัวโต
าด
ก็ได้
เพิ่นบอกผม
บ่
อืม
แต่กี้
อ๋อ
ค่ะ
ฮะได้ยินบ่ว่า370 ออกเต็มๆ 3โตเลย
อืมๆแม่นๆๆ
บัดนี้ เฮ็ด2มาอีกก็เฮ็ดกกบ่หูด178ได้ยินบ่
กกบักขูดก็เอาได้ติ
ได้ผมเด้ล่ะผู้อื่นบ่เกี่ยวเด้
อ๋อแม่นๆๆ
อืม
คือขอหวยต้นมะนี่ล่ะ
อืม
อืม
แล้วเฉพาะไผเฉพาะ
อืม
อืม
มันเนาะ
ของมันเนาะ
ครับผม
เคยเห็นเคยถือ
อ๋อ
จ้ะ
มีเพิ่นเอาอยู่
เคยถูกบ่
อ๋อครับผม
มันบ่ไปเอาพุ่นก็เอาเจ้าของ
ครับผม
โลดเพิ่นไปเฮ็ดเอานี่
บ่ เฮ็ดเอาหาเอาเนาะ
นี่พ่อเฮ็ดเอาเนาะครับเนาะ
ไปจั่งซั้นล่ะ
เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะท่านผู้ชม
พ่อเพิ่นก็
ครับๆๆ
เนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยง
ให้เป็นแนวทางเนาะ
นี่ครับผม
อาจจะมีผิดแหน่ถูกแหน่เนาะพ่อ
เอ้าธรรมดาก็บ่ถือว่า
แต่ว่าที่แน่ๆมันก็ต้องเคยถูก
อยู่บ่ไปบ่
แม่นๆครับผม
เคยถูกเคยผิดซุเจ้าล่ะแม่นบ่พ่อ
อืมแม่นอยู่แม่น
แม่นครับ
อาจารย์นั่งบ่ได้ก็สร้าง
เออถ้าถูกซุงวดโอ๊ยมันก็อยู่บ่ได้
ผิดคือเก่าเนาะ
บ่อยู่ไว้แล้ว
แล้วเดะ <laughs> บ่ต้องเฮ็ดอิหยังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางสำหรับคนมักตัวเลขเนาะ
นั่นล่ะ เด้ออย่าลืมดาราเด้อไปถามเพิ่นเพิ่นสิยังบ่
ค่ะๆสิไปถามดอก
นี่เป็นแนวทางครับเนาะ
ค่ะ
ของเปียขี้นี่
เพราะว่า
แม่ลาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิ70แล้วเดะ
พ่อใหญ่ขี้
พ่อเพิ่น
พ่อ
บ่แม่นเด้หลายกว่า
ให้มาครับผม 850กับล่าง 86
บ่
70เออ
นะครับเนาะ
เออเพิ่นยังอยู่
แคปหน้าจอไว้ครับผม
80 เทินพู้นล่ะ
ยังอยู่ยังอยู่อยู่
ยังอยู่ติ
เพิ่นสิบ่เฒ่าบ่
หาพ่อ
บ่ว่ายินว่าบ่ได้ยินว่าตายจักเที่ยแหมคันตายเปิดถึง
โอ๊ยก็ส่ำบ้านเดียวกันเนาะ
แคปหน้าจอไว้
คันแม่นตายแต่
บ้านหนอง แค
อีหลาสิยังอยู่ อีหลา
แม่ลาน้องเพิ่นชื่ออั่น
ลูกสาว ลูกเพิ่นลูกเพิ่น
เอามาเนี่ย
ลูกกกเพิ่น
จ้ะๆๆ
คือผู้คนเด้อ
ค่ะท่านผู้ชม
เทวราเด้อกลุ่มคนกลุ่มเพิ่น
สำหรับเลข
ท่านซื้อวัด
ของพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดเอาเนาะงวดบ่หันเพิ่นก็ได้ 40ค่ะงวดนี้
มันเสียงดอก เสียง
ทาง
เสียงใต้
เพิ่นก็ได้
คุณบ้านโคกสูง
เออเออเออทางพุ่น
850 ล่าง
เออล่า
น่ะ
86 เนาะสำหรับงวด
ซ้ำคนมันบางเนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน
ว่าเพิ่นต้องเข้ามาเพิ่นเพิ่นยังเพิ่นนั่งอยู่ว่า
น้องเพิ่นก็
2563เนาะค่ะ
เด้อ
น้องเพิ่นก็เอื้อยเงียน
เออเออนั่นล่ะ
กะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะกะให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมสำหรับการเสี่ยงซื้อ
นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ เอื้อย เอื้อยเงียนกับเอื้อยถ้ำ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ
อยู่น้องเพิ่นชื่อว่าถ้ำ
เออ
นี่ค่ะ บน 850 ล่าง 86 เนาะ
คนหนึ่งชื่อว่าเงียน
เดี๋ยวล่าที่
เน้นๆก็คือ 86 เนาะค่ะ
เรื่อย
แม่เล่านี่เฒ่าเสียแล้วมั้งแม่
เรียกเสียโดนจะได้เรียกจะได้จะได้ต่อมานี่
ถ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนก Channel นำแหน่เด้อค่ะ
พออีดีนี่
โอ้ยคุ้นเคยกัน
สำหรับคลิปนี้ก็
นั่นล่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นเฒ่าเราไปบ่ได้
สวัสดีค่ะ
เออ
แต่กี้เราสิไปบ้านบากดู